สดทันทีที่มีข่าว ลึก ลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีครับการเมืองฟันธงวันนี้ก็ยังคงติดตามอยู่ในสถานการณ์ การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็ยังเป็นอะไรที่ น่าเป็นห่วงนะครับในสถานการณ์หน้างานณเวลานี้ของทั้งบุคลากรทางการแพทย์นะครับก็ณแม้ว่าจะมี มาตรการของรัฐบาลออกมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา กับการเริ่มต้นล็อกดาวน์นะครับแล้วก็ มีการจำกัดการ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของประชาชนแล้วก็รวมไปถึงการข้ามจังหวัดเพื่อระงับการเดินทางของเชื้อในการกระจายออกไปนะครับก็วันนี้ก็เป็นถือเป็นวันที่สามของการที่ มีการ ล็อกดาวน์ในสิบจังหวัดนะครับก็ กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็รวมไปถึงในจังหวัดพื้นที่ภาคใต้นะครับ แต่ว่าในส่วนของสถานการณ์ที่ จะต้องเป็นมาตรการต่อมาก็คือในเรื่องของการดำเนินการการแก้ปัญหาสภาพหน้างานนะครับในประเด็นที่ จะทำการสู้ศึกกับโควิด ก็ยังเป็นอะไรที่ หลายคนยังต้องเอาใจช่วยนะครับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็รวมไปถึง ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยก็ยังอยู่ในระหว่างการกักตัวนะครับแต่ก็ ยังเป็นประเด็นที่ทุกคนก็ยังลุ้นนะครับในเรื่องของ สภาพที่เราเห็นก็คือแต่ละรายวันก็จะมีภาพของ ผู้คนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะจาก การเจ็บป่วยจาก การติดเชื้อนะครับก็ยังเป็นภาพสะท้อนออกมาโดยเฉพาะผู้สูงอายุ แล้วก็ครอบครัวหลายๆครอบครัวด้วยกันนะครับที่ยังมีภาพของการเข้าไม่ถึงระบบสาธารณสุขนะครับ หลายๆส่วนด้วยกันนะครับซึ่ง ที่วันก่อนก็คือเมื่อวันซืนก็ มี มาตรการจากกรมควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติออกมาในส่วนของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อนะครับที่มีท่าน อนุทินนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีการร่วมประชุมกันเมื่อวันเมื่อวันซืนนะครับก็ มีข้อสรุปมาสี่ข้อซึ่ง เป็นประเด็นในเรื่องของการทั้งตอบ ตอบโจทย์ในเรื่องของการที่จะสู้รบตบมือกับโควิดทั้งเรื่องของการบูสต์ เข็มที่สามให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้านะครับแล้วก็ในเรื่องของการ ฉีดวัคซีนโควิด แบบสลับแล้วก็ผสมนะครับในระหว่าง ซิโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกานะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการที่ให้ประชาชนได้เข้ามีโอกาสเข้าถึง ในการตรวจโควิดมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ การที่มีการตรวจ โดยอาจจะ มี อุปกรณ์การตรวจที่สามารถที่จะหาได้ง่ายๆนะครับมากขึ้นนะครับในการที่จะไปตรวจเองนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของแนวทางการแยกกักกันที่บ้านนะครับก็คือเรื่องของ Home Isolation นะครับก็เป็น เป็นอะไรที่น่าจะเป็นตัวช่วยหรือว่าทำให้ระบบสาธารณสุขเนี่ยคลายตัวมากขึ้นกับสภาพหน้างานของคุณหมอที่ ตอนนี้ก็หลายโรงพยาบาลก็ประสบปัญหาในเรื่องของ การที่เตียงเต็มแล้วก็นำมาสู่การปัญหาลูกโซ่ตามมาในทั้ง การที่จะ มี ประชาชนไม่สามารถที่จะเข้าถึงนะฮะแล้วก็รวมไปถึงข้อขวดต่างๆนะฮะที่จะ ระบงระเบียบก็เป็นมีการไปแก้ไขกันนะครับเรื่องทั้งการที่ ไปคลาย กฎระเบียบในเรื่องของการที่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยเมื่อตรวจแล้วจะต้องรับการรักษาก็อันนี้ก็มีการคลายตัวไปนะครับในการที่จะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยสามารถ ทำให้ประชาชนเข้าไปตรวจได้นะครับแล้วก็มีการ เปิดพื้นที่เตียงสนามแล้วก็รวมไปถึงโรงพยาบาลสนามมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งก็เป็นอะไรที่ ดำเนินไปแข่งกับเวลานะครับทั้ง ทั้งเรื่องของ ตัวเลขที่สูงตลอดระยะเวลาสิบกว่าวันที่ผ่านมานะครับก็เป็นอะไรที่ยังน่าเป็นห่วงนะครับทั้งตัวเลขของ ผู้ติดเชื้อในระดับ เจ็ดแปด พัน บางวันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขึ้นไปถึงเกือบเฉียดเฉียดหมื่นตลอดนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ตัวเลขสะสมก็เยอะนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้กลายมาเป็นผู้ป่วยหนักแล้วก็กลายมาเป็นต้องใช้ห้อง หรือว่าเครื่องช่วยหายใจนะครับแล้วก็ รวมไปถึงที่คู่ขนานกันไปก็คือเรื่องของวัคซีนก็ยังเป็นอะไรที่ยัง ถูก ประเมินว่ายังไม่สามารถที่จะประเมินสถานการณ์ในการคาดเดาได้ว่า จะได้มาตามเป้าหมาย ที่วางไว้หรือว่าล็อตที่วางไว้ได้หรือไม่โดยเฉพาะวัคซีนวัคซีนหลักอย่างแอสตราเซเนกานะครับแล้วก็วัคซีนที่มาเติมก็มาเสริมก็คือซิโนแวคซึ่ง ประเด็นของเรื่องของการผสมส่วนวัคซีนก็ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถูกมองว่า เพราะว่าเราซื้อซิโนแวคมาแล้วหรือไม่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็การที่บอกว่าที่จะ boost เข็มสามก็ ก็จากที่จะเอาไฟเซอร์ของสหรัฐอเมริกาที่บริจาคมาเนี่ยก็ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เป็นเป็นเข็มที่สามเนี่ยก็เริ่มมีการพูดถึงว่าจะอาจจะใช้เป็นแอสตราเซเนกาอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่มีการปรับขยับกันอยู่นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่จะต้องติดตามนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ในในมาตรการของทางระบบสาธารณสุขแล้วก็สบคเองเนี่ยในการที่จะคลี่ คอขวดต่างๆเนี่ยในการที่จะจัดการเนี่ย สถานการณ์หน้างานเนี่ยจะได้ผลหรือไม่นะครับหลังจากที่เมื่อวานเมื่อวันซืนก็มีการออกมาสี่มาตรการที่ว่าเนี่ยแล้วก็ถัดจากนี้มันก็ต้องมาดูนะครับว่า วัคซีนทางเลือกจะมาเมื่อไหร่แล้วก็การที่มีการเร่งอัตราการฉีด โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งเปราะบางนะครับแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มเจ็ดโรคเนี่ย จะเป็นไปอย่างที่ตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะครับในช่วงระยะเวลาที่มีการล็อก ดาวน์ในสิบสี่วันนี้นะครับซึ่งมีการตั้งเป้าว่าจะทำตรงนี้ให้ได้เพราะว่าเพื่อที่จะหยุด ตัวเลขที่จะพุ่งไปถึงในระดับหมื่นแล้วก็อาจจะมากไปกว่านั้นที่จะทำให้สถานการณ์บานปลายนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ในทางการเมืองก็มีการขยับเขยื้อนที่จะมีการ ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีหลายกลุ่มหลาย ความเดือดร้อนที่พุ่งเป้าไปที่สบคและก็นายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีที่เป็น single บริหารแบบ single command นะครับเป็นรูปแบบของรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยก็ถูกโจมตีอย่างหนักในช่วงระยะสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับว่า ในทางการเมืองเองเนี่ยก็เริ่มมีการขยับของบรรดานักการเมืองพรรคการเมืองนะฮะในการที่จะเข้ามาจับกับปัญหาของสถานการณ์โควิดตรงนี้เหมือนกันแล้วก็ขณะเดียวกันสถานการณ์ของ ตัว ศูนย์กลางอำนาจก็ ยังอยู่ในสภาพที่ ถูกต่อว่าต่อขานยังอยู่นะครับยังเยอะอยู่แล้วก็ถูกตรวจสอบเยอะมากขึ้นแล้วก็เป็นประเด็นที่ ถูกขัดขืนถูกอารยะขัดขืนต่างๆนานาเวลาออกมาตรการออกมาอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาว่าผลจากเรื่องโควิดเนี่ยก็ยังยัง อิงตุงนังกันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลทางการเมืองยังไงกับ ศูนย์อำนาจนะครับก็ต้องติดตามต่อไปนะครับวันนี้การเมืองฟันธงก็ประมาณนี้จะติดตามการเมืองฟันธงได้ทุกวันพุธนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึก ลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น